สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม SugarParty นะคะ จากค่าย SpadeGaming เนาะโอ้ไม่ได้เล่นค่ายนี้นานเลยนะคะ ก็เอาซะหน่อยมาเล่นสักหน่อยนะคะ โอเค เอามา1,500นะคะ เราปรับกันก่อน20แล้วกันนะคะ ไป auto เหมือนเดิมตาม step โอเค เลิศ วิ วิเอา <laughs> วิเพลินไปหน่อยนะคะ เลิศ โอเค มาไหลมา สีฟ้าต้องเข้า เข้าทั้งสองทางเลยสีฟ้า มาต่อ โอเคไหลอะไรได้ มองอยู่ไหลอะไรได้ก่อน ยาฮูวิสีอะไรโอเค ลุ้นอะไรได้ อะไรไหมไม่ได้ หมดนะคะ หมดแบบตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรเท่าไหร่นะคะ เราดูซื้อดูบ้างนะคะ เพราะว่าเราเล่นมาเมื่อกี้มันก็ยังไม่ได้อะไรนะ ก็ลองซื้อดูนะคะ โอเคมา คืออย่างน้อยซื้อมามันได้ตัวคูณไง ได้คืนไหม700 75 12 13มัน ไหลมา โอเค มาอีก ใช้ได้ ยังไง เหลืองต้องเข้า มา เลิศต่อ นี่ เราได้คืนแล้วนะคะ ข้างบนนี้ก็คือได้คืนแล้วที่เหลือก็หากินเอานะคะ โอเค ใช้ได้ ไปต่อ อย่าหยุดยั้ง อย่าหยุดเป็นไงล่ะ หยุดเลย ชีวิตนะ ได้มา เราซื้อเข้ามา1,100นะ เราซื้อเข้ามา1,100พอนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ